สวัสดีครับผมผมประมุขพระมารรักในหลวงนะครับวันนี้จะมากลับมารีวิวเกมอย่างที่พี่ๆน้องๆเรียกร้องกันมาบอกต้องขอบอกอย่างทุกๆ ครั้งที่พูดถึงเรื่องของรีวิวเกมนะครับว่า จริงๆก็พยายามหาเกมมาเล่นแต่ว่าคราวนี้ปั๊บเนื่องจากว่า ซื้อเองนะครับไม่ได้ซื้อบ่อยนะครับแต่คราวนี้ก็คือเป็นเกมล่าสุดของเครื่อง PS Vita ที่ซื้อมาซึ่งเกมเนี้ยผมชอบมากตั้งแต่สมัย คือใครเป็นพวก music game อ่ะพวก musical อ่ะพวกนี้จะชอบเล่นเกมนี้แน่ๆซึ่งตั้งแต่สมัย พี เอส พี อ่ะผมมีทุกภาคเลยนั่นก็คือในส่วนของ DJMAX ซึ่งในส่วนของค่าย DJMAX ตอนนี้ทำเกมล่าสุดมาคือเกมนี้ครับผม Superbeat Xonic Superbeat เนี่ยครับผมเนี่ยฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเกมนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไม่มี rate นะครับเล่นได้นะครับจะเป็นค่ายในส่วนของค่าย NuriJoy เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังประวัติ NuriJoy เป็นยังไงนะฮะคราวนี้ก็เมื่ออ่ะข้างหลังเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะก็ธรรมดาครับไม่มีอะไรนะครับมีสามโซนเหมือนกันนะครับก็ต้องเช็คโซนด้วยนะครับเพราะเกมนี้ ดี แอล ซี เยอะมากนะครับผมเพียบเลยทีเดียวนะฮะก็จะถ่ายในส่วนของตัว เอส เอส ให้ดูนะฮะเปิดมาก็จะเป็นไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่ต้องหวังของแถมนะเกมดีของแถมน้อยปกตินี่คือตัวแผ่นเกมของมันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อเราใส่แผ่นเกมเข้าไปปั๊บก็จะเกิดในส่วนของตัวไอคอน Superbeat Xonic ตัวนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็เข้าเกมกันไปเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับผมตอนนี้ผมโหลดพวกอะไรต่างๆเสร็จแล้วแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะระหว่างที่รอเกมนี้ก็จะอธิบายให้ฟังคือมันพวก music game จากค่ายไอ้ NuriJoy คือ NuriJoy ถ้าเกิดพูดมาจะไม่ค่อยคุ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ค่าย DJMAX อ่ะมันชื่อในส่วนของ Pentavision นะครับคราวนี้ปั๊บมันโดนเทคโอเวอร์โดย Neowiz เนี่ยคราวนี้พอไอ้ไอ้นูไอ้ Neowiz เนี่ยบริษัทเนี่ยมันทำในส่วนของเน้นทำเกมสมาร์ทโฟนซะมากกว่านี่ฮะทางทำให้ในส่วนของตัว ไอตัว Pentavision เนี่ยมัน มันอยากทำเกมคอนโซลเนี่ยทำเกมพวก arcade พวกเนี้ยฉะนั้นปั๊บเมื่อทำลักษณะนี้มันก็เลยความเห็นไม่ตรงกันครับก็ทำนักแต่งเพลงทั้งคนทำเกมทีมงานทั้งหลายลาออกหมดเลยนะครับลาออกหมดปั๊บก็รวมกันใหม่เป็นในส่วนค่าย Neowiz เอ้ยไม่ใช่เป็นค่าย NuriJoy เนี่ยแหละครับนี่คือที่มาของตัวเกมเพราะว่าทำไมเอ้ยค่ายนี้ไม่คุ้นหูมันมันจะไว้ใจก็ก็อธิบายให้ฟังด้วยกันว่ามันเป็นในส่วนของค่ายเดียวหรือว่าบริษัทเดียวกับที่ทำกับ DJMAX นะฮะแต่ว่ามันก็แยกย้ายกันไปนะครับเราอาจจะคุ้นหูในส่วนของ Neowiz มากกว่าซึ่งอย่างที่ว่าฮะ Neowiz มัน มันเทคโอเวอร์ไอ้ Pentavision เข้าไปก็ก็แค่แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวมันนานอ่ะอ้าวแล้วเป็นอะไรอยู่วะนะเดี๋ยวเดี๋ยวยังอ้าวมาพอดีนะครับเดี๋ยวก็มาลองดูกันว่าตัวเกมนี้เป็นยังไงเกมนี้เป็นสไตล์ในส่วนของตัว music game นะครับไอ้คำว่า music game เนี่ยก็อย่างที่รู้รู้กันนะฮะว่ามันเป็นเกมที่ใช้จังหวะอะไรอย่างเงี้ยฮะในส่วนของพวกตระกูลเกมที่เป็น ไอ้จิ้มจิ้มทั้งหลายโอ้โหเพลงดังแป๊บนึงนะฮะเบาก่อน โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ผมข้ามไอตัวตั้งต้นไปเลยแล้วกันอธิบายในส่วนของฟังก์ชัน อ่ะ เปิดมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ก่อน อันดับแรกก็จะเป็น option นะครับป้าบ <coughs> option ก็นี่ก็ basic พื้นฐานของพวกเกมตระกูลในส่วนของพวกไอเกม Music Player เนี่ย sound เอา soft หรือเอา hard อย่างเงี้ยฮะ Data ก็คือ auto save หรือเปล่า reset save ทั้งหมดอย่างเงี้ยฮะนี่ความยากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ranking จะเป็นแบบอัตโนมัติไหมแล้วก็ภาษาแค่นี้ครับในส่วนของตัว option ก็สั้นๆอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ง่ายนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของ World Tour นะ World Tour คือในส่วนของคล้ายๆเป็น mission ให้เราเคลียร์ด่านเป็นด่านๆไป ซึ่งเขาจะเลือกเพลงแล้วก็เลือกเงื่อนไขมาให้เราลองเล่นกันอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งก็จะมีในส่วนของ แต่ละ mission แตกต่างกันไปแล้วมีของรางวัลให้ตรงเนี้ยตอนเนี้ยมีแล้วมีในส่วนของไอ้ค่าความยากให้ของรางวัลให้ อะไรเงี้ยฮะ club master ก็คล้ายดีเจประจำคลับเนี่ยฮะก็จะเป็นจังหวะจังหวะไปอะไรเงี้ยฮะก็เพื่อเคลียร์ด่านๆไป ซึ่งของแต่ละอย่างก็อาจจะมีในส่วนของไอคอน ไอคอนที่ไว้เลือกเลือกตัวละคร ซึ่งตัวเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของบอกเลยแล้วกัน backstage เลย มันตัวปรับฟังก์ชันนะครับเป็นตัวปรับฟังก์ชันว่าเราสามารถเลือกใส่ของอะไรได้บ้าง เออ อย่างเงี้ยฮะ เสียงเพลงมันดังมากเลยใช่ไหม โอเค เนี่ยฮะ play record นี่คือบอกว่าเราเล่นอะไรไปบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องดูก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากจะรู้ไว้ขำๆก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปิดให้ดูเลยเงี้ยฮะ เนี่ยผมเพิ่งได้เพลงนี้มาวันนี้เองก็จะบอกบอกประวัติที่เราเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คร่าวๆเล่นไปกี่ครั้งแล้วแพ้กี่ครั้งได้แต้มลบกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยให้มันอับอายกันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ในส่วนของไอเนี่ยสำคัญ item collection เนี่ยนะฮะ อันนี้ต้องใช้ คือเวลาเราผ่านด่านหรือว่าเคลียร์ด่านแต่ละด่านไปแต่ละอันเนี่ยมันจะมีในส่วนของของขวัญให้สองประเภทคือ ดี เจ Icon ดี เจ Icon ดูมุมซ้ายอย่างตัวแรกสุดเนี่ย standard เนี่ยจะเป็นในส่วนของเพิ่มค่า Expert เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า เอช พี เนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งผมใช้อ่ะผมก็มันจะเคลียร์ด่านทั้งในส่วนของตัว World Tour เมื่อกี้แล้วก็ปลดล็อกเลเวลอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งตัวที่ผมใช้ประจำอ่ะผมจะใช้ตัวนี้เอ้กูใช้ตัวไหนอยู่วะ เดี๋ยวนะหาไม่เจอ จำไม่ได้แล้วอ๋อผมใช้ตัวนี้ ไอตัวปิดตา ตัวนี้เขาว่ามันมัน break shield ยี่สิบสามสิบสี่อ่ะแล้ว fever shield สามสิบสี่อ่ะคือมัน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 พลาดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในตัวปลดล็อกใหม่อันนี้ผมปลดล็อกแต่ World Tour อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เวลาเปลี่ยนตัวละครอย่างเงี้ยก็ equip เลยเงี้ยฮะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มันในส่วนของตัวที่สองนะฟังก์ชันสองซึ่งเกมเปลี่ยนจากเมื่อกี้ก็ได้นะครับมันเป็น key นะฮะ key sound collection อย่างเงี้ยเปลี่ยนจากในส่วนของตัว item collection ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเท่กว่าตรงที่ว่าเราสามารถ test เสียงได้ด้วย เล่นเกมนี้มันจะมีเสียงต๊อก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 เป็นจังหวะการกดนะเราสามารถเลือกเสียงได้เนี่ยฮะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ เลือกเสียงที่เราชอบ แล้วส่วนผมจะปลดปลดล็อกมาอันใหม่ ฮ่าฮ่าเลยครับก็ลองลองอันเราชอบอันไหนก็ลองใช้เสียงนั้น แค่นี้อย่างเงี้ยครับผม อ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะเอ๊ะเดี๋ยวจะมี ranking อีกเดี๋ยวเปิด ranking ให้ดูด้วยนะฮะ ไอเนี้ยมันเจ๋งตรงนี้แหละเกมเนี้ยมันเหมือนเล่นคนเดียวคือเกมลักษณะที่แบบเล่นคนเดียวไม่ออนไลน์เนี่ยมันเราจะมีสมาธิอยู่กับมันเนี่ยไม่หงุดหงิดไงแต่ว่าถ้าจะไม่ออนไลน์เลยมันก็ไม่เท่ไม่เฟี้ยวใช่ไหมฮะ รู้สึกว่าไอ อ๋อนึกว่าเสียตอนแรกผมนึกว่าไอตัว พี เอส Store ผมเสียอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าช่วงนี้มันมีปัญหาบ่อยอย่างเงี้ยฮะถ้าถ้าเสียจะได้ออกจากโหมดนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับใช้อินเทอร์เน็ตอ่ะมาพอดีว่าจะลบ <laughs> ว่าจะปิดแล้วก็เชื่อมใหม่ เงี้ย ผมยังเพิ่งเล่นได้แค่ประมาณ สามสี่ วันนะครับยังยังไม่เก่งนะฮะก็อาจจะยังไม่ได้ ranking เนี่ยฮะก็จะมีเปรียบเทียบว่าในส่วนของเนี่ย ถ้าสี่ track อย่างเงี้ย มันก็ใครอันดับหนึ่งเนี่ยฮะก็โชว์โชว์กันไปเนี่ยฮะถ้าเป็นหก track เนี่ยครับผมหรือว่าแบบ Extra เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย Fever Style ใครเล่น Fever เก่งๆไอ้ Freestyle เก่งๆใครเล่น World Tour แต้มขนาดไหนมีเทียบเลยอันนี้คือเอเชียด้วยกันโซนสามด้วยกันทั้งระดับโลกมีแต้มขึ้นให้ด้วยนะครับ นะฮะจะมีขึ้นซึ่งก็สนุกสนุกน่ารักดีครับมันประเทศไทยมันประเทศแบบ พี เอส ไอ้พวกโซนี่ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ผมว่านะแม่งไม่ให้ไม่ได้สนใจอ่ะก็เลยไม่มี ranking ของคนไทยขึ้นแล้วก็ไม่มีธงคนไทยให้ด้วย <laughs> ว่าไปบ่นไปเรื่อยอ่ะ ก็จะมีตอนเนี้ยปลดล็อกมาก็เป็นในส่วนของสี่นะฮะสี่ สี่คีย์กดสี่ปุ่มเกมนี้ใช้ปุ่มคล้ายๆ DJMAX นะครับก็คืออย่างนี้เนี่ยฮะปุ่มบนปุ่มกลางปุ่มล่างอะไรอย่างเงี้ยฮะไอ้ตรงนี้ด้วยบนกลางล่างแล้วก็ในส่วนของตัวคันโยกอนาล็อกแล้วก็ แอล อาร์ ตรงนี้ครับแต่ถ้าสามารถใช้ touch screen ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูทั้งสองแบบเลยอันนี้คือใช้แบบหกปุ่มอันนี้แบบใช้แบบสี่ปุ่มอันนี้ใช้แบบมันมี แอล อาร์ ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแบบหกปุ่มให้ดูนะครับผม ใครเล่น DJMAX ก็อาจจะคุ้นๆว่าจะมีแถบพลังขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่เกมเนี้ยมันไม่ใช่เลยนะมันจะเป็นข้างๆแทนไม่รู้เล่นง่ายขึ้นหรือยากขึ้นอ่ะ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองสักเพลง นึกถึงความหลังใช่ไหมคนชอบ DJMAX อะชอบ อ่ะเราสามารถเปลี่ยนในส่วนของ speed ตรงนี้ได้ด้วยด้วยการปลด แอล อาร์ อย่างนี้เพิ่มขึ้นลงได้นะครับแล้วสามารถเปลี่ยนคีย์คีย์ตรงนี้ได้ด้วยด้วยด้วยการปลดในส่วนของไอเนี้ยไออนาล็อกขวานะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว equip equipment ตรงนี้สามารถปรับเลือกตัวละครหรือไอคอนได้นะครับแล้วก็เพิ่มความยากถ้าต้องการความท้าทายอันนี้ก็คือในส่วนของไอ <coughs> ไอตัวคีย์มันจะค่อยๆหายไปหรือไอไอตัวคีย์หายไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่มีวงจรจับให้คูณสองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มั่วโน้ตหรือสลับโน้ตลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูสักเพลงสองเพลง เอาสักเพลงเฮ้ยเฮีย เพลงนี้แล้วกันเพลงที่ผมชอบไม่เคยมันยากอ่ะอ่ะลองดู คราวนี้ผมจะเล่นแบบการกดการกดปุ่มอย่างนี้ให้ดูก่อนอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะเล่นแบบแบบไม่ได้กดปุ่มแบบกดทัชสกรีนให้ดูบ้างจะสลับกันเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ มันแตกต่างกันขนาดไหน อ่าโอเค เห็นไหมฮะ สับผิดเลย สัตว์เริ่มมั่วอะไรเฮีย มันน่าเลือกเพลงนี้แล้วว่ะ คือเห็นไหมฮะถ้า DJMAX อะมันจะเป็นแบบคีย์คีย์แทงขึ้นมาข้างบนใช่ไหมแต่นี่คือข้างๆโอ้เฮ้ยเกมนี้แม่งไม่สามารถพูดไปเล่นไปได้ว่ะโคตรใช้สมาธิอ่ะพูดตรง อ้าปากนิดเดียวแม่งผิดหมดเลยอ่ะ แล้วนี่ผมเล่นผ่านจอ iPad ด้วยนะครับไม่ได้แบบไม่ได้ดูแต่จอจอเกมโดยตรงนะฮะ โอ้ย โหยทอกไอ้เหี้ยเกือบสิ้นชีพเย้เคแม็กคอมโบสามร้อยเจ็ดสิบสามน่าจะได้ B ไม่น่าได้ S แล้วอันเนี้ย มันจะมีสรุปแต้มให้ดูด้วยนะครับว่าแต่ละแต่ละครั้งที่เราเล่นอย่างนี้ปั๊บมันเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยเคลียร์ปั๊บ นั่นไงว่าแล้วได้ B ลักษณะนี้ครับอ่ะอันนี้ก็เล่นให้ดูคร่าวๆนะครับคราวนี้ผมจะเล่นในส่วนของที่เป็นแบบ touch screen ให้ดูบ้างมันแล้วแต่คนนะจริงๆอ่ะผมถนัด touch screen มากกว่าแต่ผมอยากกดปุ่มนะผมอยากจะสัมผัสของไอการเล่น DJMAX สมัยก่อนเนี่ยก็เลยไปฝึกฝึกแบบกดปุ่มซึ่งแม่งยากชิบหายครับ เดี๋ยวเลือกเพลงก่อน เดี๋ยวผมเปิดเสียงเพิ่มหน่อยนึง ใช้นิ้วเลื่อนก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ เอ๊ะเพลงที่ชอบ ไม่อยู่อย่างนี้ อ๋อผมเล่นแบบ stage ไม่ได้เล่นแบบฟรีสไตล์ ถ้าฟรีสไตล์มันมีทุกเพลงไง ไอ้ที่นี้กันยากดี <laughs> โอ้โหมันเต็มปรีเลยเหี้ยความยากขี้แตกแน่นอนนะฮะ ไอไอคอนที่เป็นสัญลักษณ์กลมๆอย่างนั้นนะก็คือเราใช้อนาล็อกกดเอาหรือว่าใช้นิ้วจิ้มเอาแล้วปัดขึ้นก็ได้แต่ต้องให้ตรงตำแหน่งมันนะแล้วก็ไอสีชมพูก็คือลากตามมันเดี๋ยวผมจะลองใช้นิ้วเล่นนะครับ อืม มาเร็วดีเหี้ยตื่นเต้น อืม โอ้โห แล้วหลุดจออีก ขี้แทบแตกไอ้เหี้ย ขออภัยครับคือผมเห็นแล้วมันหลุดจอแต่มันขยับไม่ได้คือเกมนี้มันเกมที่ใช้สมาธิมากอ่ะคือมันต้องแบบ นิดเดียวก็ไม่ได้มันเป็นเกมที่แบบฝึกฝึกสมาธิจริงๆนะครับเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงและฝึกสมาธิสุดๆได้ซีเองอ่ะหัวขีดจริงๆนะฮะ อ่ะ level up พอ level up ปั๊บเนี่ยผมปลดผมจะ trophy ด้วยแล้วก็จะปลดล็อกไอ้ฮะไอคอนใหม่ดูเจไอคอนซึ่งมีความสามารถของแต่ตัวก็แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่าแล้วก็ได้ในส่วนของตัว key sound ใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเคนะครับผมคือเกมนี้เป็นเกมที่เหมาะกับพวกชอบแนว musical แล้วก็พอจบปั๊บจะมีทิปให้แต่ละอันอย่างเงี้ยไปเช็คในส่วนของตัว honor หรือว่าค่าชื่อเสียงให้ที่ ดี เจ Ranking อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ใครชอบเกมแนว musical ก็ลองลองกันดูนะครับ เดี๋ยวเล่นอีกสักเพลงนึงเนี่ยผมก็ จะไปแล้วนะครับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับแต่ว่าเหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมลักษณะที่เหมือนกับว่าเป็น musical อ่ะมากๆอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่นเกมนี้อีกเกมนึงแล้วก็ไปแล้วครับผมขอบคุณมากที่ติดตามประมุขมากนะรีวิวเกมวันนี้ก็สั้นๆนะฮะเพราะว่าเกมมันไม่มีอะไรและเกมนี้เป็นเกมลักษณะว่าไม่มีวันจุดจบเออแล้ว ดี แอล ซี เกมเนี้ยโคตรเยอะคือเยอะมากคือขายกันประมาณสามเพลงร้อยอ่ะตกเพลงละสามสิบบาทอะไรเงี้ยฮะก็ไปซื้อเพิ่มเอาได้นะครับผมก็เรียกว่าเป็นเกมที่หาแดกง่ายมากไอ้เหี้ยใครอยากได้เพลงเพิ่มแต่ตัวเกมออกมาเนี่ยมันมีให้อยู่แล้วห้าสิบเพลงนะเราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆก่อนเอาแค่ห้าสิบเพลงนี้มึงเล่นกันขี้แตกขี้แตนแล้วนะครับอ่ะไปแล้วครับผมขอบคุณมากที่ติดตามครับเดี๋ยวผมเล่นอีกเกมนึงแล้วก็ จะจบการรีวิวแล้วเดี๋ยวจะยาวซะก่อนนะฮะอ่าคราวนี้ผมจะเล่นแบบ touch screen นะครับ เพลงนี้แม่งยากเหี้ย เฮียชิมผิดอัน ยากโคตรแต่ยังพอไปได้ลองเล่นดูครับสนุกดีครับเกมนี้นะฝึกสมาธิแล้วก็จิ้มกันนิ้วเทคนิคไอ้เหี้ยนิ้วกับหลุด B ถ่ายเพิ่มนิดนึงครับ ผมลืมบอกไปว่าไอตัวเกมเนี่ยมันจะ กราฟิกข้างหลังอ่ะมันแตกต่างกับ DJMAX อย่างหนึ่งก็คือตัวเกมเนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของตัวมิวสิกวิดีโออยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะแต่เกมนี้เป็นกราฟิก แต่ว่าจะมีแค่บางเกมเท่านั้นที่มีมิวสิกวิดีโออย่างเกมของค่ายเนี้ย นะฮะ Guilty Gear เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเกมของอีกค่ายหนึ่งซึ่งมันมารวมกับบริษัทกลายเป็นนูริจอยเนี่ยมันทำเป็นมิวสิกวิดีโอให้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับผมอันเกมอันเนี้ยผมได้ C เองอ่ะดีที่สุดนะยากมาก แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ ใครคิดว่า <coughs> เหมือน DJMAX น่ะคล้ายๆนะ แต่ว่ามันยากกว่าเยอะเพราะว่า DJMAX แบบเลื่อนขึ้นลงไงมันต้องมาลองโดนดูนะฮะ เดี๋ยวจะให้เห็นนะครับ
Just wanna get back and back again. All right.
ผมจะเล่นแบบ touch screen ให้ดูนะครับผม เมื่อกี้ผม <laughs> ขออภัยครับลืมลืมพูดตลอด ไอ้หาจอ พอเนี่ยพอมาถ่ายใหม่ปั๊บมันจะไม่ได้อะโอเคพอได้แล้ว อ่ะโอเค เห็นไหมฮะมันมีมิวสิกวิดีโออยู่ข้างหลัง อืม สติหลุดทีเดียวไปเลยอะ
Six times knocking on the door, no response, but hey, you're ready back to back. Here comes the running on the midnight train. Back to back. Sometimes it's freaking to the game. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I cannot let it pretend. Give me a break again. Just wanna get back and back again. Lazy down, what a heavy day.
ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม